Samsung Service สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะคะ ที่เป็นผู้ช่วยบนสมาร์ทโฟนของ Samsung ของเราทุกเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะจะชื่อว่าSamsung Member นั่นเองนะคะ แอปนี้นะคะมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อศูนย์นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือแม้แต่การตรวจเช็คตัวเครื่องนะคะ เราก็สามารถทำได้ หรือว่าจะเป็นการตรวจสอบศูนย์บริการที่ใกล้เรานะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าครอบคลุมการบริการทั้งหมดนะคะ มาไว้ในแอปนี้แอปเดียวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูข้อมูลกันนะคะ และวิธีการเข้าไปใช้งานนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ
เมื่อเข้ามาในแอป Samsung Member นะคะ ลูกค้าจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะคะ ส่วนบนนะคะที่เป็นสไลด์นะคะ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ที่ทาง Samsung ของเรามีอยู่นะคะ ลูกค้าก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ผ่านตัวนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าหากลูกค้าต้องการแชร์รูปภาพสวยๆนะคะ เวลาเราไปเที่ยวนะคะ ก็มาแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ในตัว Galaxy Gallery ตัวนี้ได้เลยนะคะ รวมทั้งยังมีเกี่ยวกับข่าวสารนะคะ แล้วก็เคล็ดลับต่างๆ ให้ลูกค้าได้ศึกษาข้อมูลด้วยนะคะ ตัวนี้เราเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับการรับความช่วยเหลือนะคะ กรณีที่ตัวเครื่องของลูกค้ามีปัญหา หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการ หรือ ข้อมูลเกี่ยวกับ การตรวจสอบตัวเครื่องนะคะ ว่าตัวเครื่องของเรามีปัญหาไหมนะคะ หรือรวมถึงการเช็คประกันตัวเครื่องด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คในเว็บ Samsung Member นี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ากดเข้าไปที่ตัวรับความช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ นะคะ หน้าตาของแอปเขาก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่องของเรานะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการตรวจสอบตัวเครื่องของเราเองนะคะ ให้เรากดไปที่การดูแลโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ ในนี้นะคะเขาก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลการใช้งานตัวเครื่องของเรานะคะ เราก็กดตรวจสอบอัตโนมัติก็ได้นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เราก็จะได้ทราบข้อมูลว่าตัวเครื่องของเรามีปัญหาจริงไหม หรือว่าถ้ามีอาการที่ตัว ไมค์หรือลำโพงไม่ดัง เราอยากจะเช็คว่ามัน มีปัญหาจริงไหม ให้เราเลือกการตรวจสอบแบบ Interactive นะคะ ตัวนี้เราก็เลือกตรวจสอบได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ ในเครื่องของดิฉันก็คือจะเป็นการตรวจสอบแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็บลูทูธไว้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ของเรานะคะยังสามารถที่จะแชทนะคะผ่าน หรือว่าโทรผ่านเจ้าแอป Samsung Member ได้เลยนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ เจอปัญหาในการโทร call center แล้วรอสายนาน แนะนำนะคะให้ใช้การแชทผ่านตัว Samsung Member ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเรามีปัญหาตัวเครื่องแล้วเราแก้ไขเองไม่ได้นะคะอยากจะให้ทางศูนย์นะคะ แก้ไขให้เราก็ลองใช้บริการเกี่ยวกับการช่วยเหลือระยะไกลนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าแบบดีมากๆ แล้วก็ สะดวกกับลูกค้าด้วยนะคะ อาจจะไม่สะดวกเดินทางมาที่ศูนย์เราก็อาจจะลองให้ทางศูนย์นะคะ เช็คให้เราอีกทีหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ อยากจะโทร call center ก็โทรได้เลยนะคะ
แอป Samsung Member นะคะ ถือว่ามีประโยชน์มากๆในช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ก็อยากจะให้ลูกค้าลองเข้าไปใช้งานดูนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ มีปัญหาหรือว่าเราติดขัดตรงไหนนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่ศูนย์หรือว่าแชทมาก็ได้นะคะ ทุกช่องทางของทาง Samsung Robinson ของเรานะคะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ